นะฮะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปที่แล้วนะฮะ ผมจะมาซื้อ map Piggy Fight ฟิละ Piggy Fight นะฮะ โดย คนที่ชื่อโดย ช่อง pobychannel หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แต่ชื่อ Roblox ชื่อว่า ออมซาซา2564อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ประมาณ564มา เรามาดู game pass เขาก่อนนะฮะ มา ขอดูหน่อยนะ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เจ็บลิ้นว่ะ ฮะ ผมขอซื้อ อัน ขอ5 Robux ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเงินหมดตัวก่อนนะฮะ เสร็จแล้ว แล้วก็มาซื้อ2 Robux ตรงนี้นะฮะ ซื้อให้2อันเหมือน pobychannel นะฮะ เสร็จแล้วก็ มาดู Robux เรานะฮะ แล้วก็ จะเหลือ น้อยหน่อยนะฮะ หมดตัวหมดตูดเลยนะฮะ หมดตูดไปแล้ว เป Robux จัดนะฮะ ไม่เปมากหรอก โอเค สองนี้ก็ มาซื้อ game pass เขา ก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ ซื้อ game pass เขาเยอะๆด้วยล่ะ